สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักและแฟนที่นั่งอยู่ข้างๆนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง Transformers Rise of the Beasts กันนะครับผม คือเพิ่งไปดูมานะเมื่อวานวันที่เจ็ดเลย ไปดูวันแรกที่มันเข้าฉายเนี่ยนะครับ วันนี้จะมาพูดความรู้สึกนะ ดู Transformer อ่ะ ผมเป็นแฟน Transformer ตัวจริงเลยอ่ะจริงๆนะ ผมชอบตัวละครเยอะมาก บางคนแบบที่เขาไม่ที่เขาไม่เคยดูอ่ะ เขาชอบแค่ Optimus Bumblebee สองตัวเอาจริงๆนะ และเรารู้สึกตื่นเต้นไงที่ว่าภาคเนี้ย ที่ว่าภาคเนี้ย ตัวหลักอ่ะ หุ่นตัวหลักอ่ะจะเป็นมิลาดเว้ย มิลาดตัวไหนนี่มิลาดคือตัวที่สีนี่นะครับผม สีน้ำเงินเนี่ยที่โผล่มาคู่กับพระเอก พระเอกนี่ชื่อโนอานะ เนี่ยมิลาดนะ ผมรู้สึกชอบมากเลย เพราะว่ามันตลอดที่เราดูมา Bumblebee Optimus เป็นตัวหลัก โอ้โห กูเบื่อไอ้ คือ Transformer มันมีหลากหลายตัวละคร มันก็เหมือนคนคนหนึ่งเว้ย มีเนื้อเรื่องของมันเอง ทำไมไม่หยิบมาพูดเล่า เออ ผมจะบอกว่า Transformer ภาคเนี้ย ผมคาดหวังไว้สูงเลยว่ามันจะสนุก มันจะมีอะไรดี ที่ไหนได้ มันก็คือ Transformer เว้ย คือผมชอบดีไซน์นะ อันนี้ผมยอมรับว่าดีไซน์มันสวย ทุกตัวมันเท่ คือชอบมากๆ แต่ว่า Optimus เนี่ยผมไม่ค่อยชอบ Optimus เนี่ย ผมจะ Optimus กับอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมบอกว่าตัวอะไร Optimus ผมไม่ชอบเลย Optimus ภาค Bumblebee เท่กว่าเยอะเลย อันนี้อันนี้พูดจริงๆเลย เนี่ยท่านผู้ชมดูครับ Optimus ภาค Bumblebee นะ คือ มันดูมันมันจดจำอ่ะ ดูดิ เนี่ยนี่ Optimus ภาค Bumblebee นะ ดูเท่อ่ะ มันแบบไม่ขี้ก้างอ่ะ มันอกเอวมัน โอ้โห มันมันเฮ้ยเฮียนี่คือต้นฉบับของ Transformer เลยเว้ย มันเหมือนโดนลดทอน detail อะทำไมว่าทำไมมันต้องมาให้มันต่ำลง ทั้งที่มันแบบเพิ่มบางจุดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตรงส่วนตัว ตัวผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอตัวผมว่ามันดีอยู่แล้ว เออ ประมาณนั้น กับอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ คือวิวแจ็ค วิวแจ็คนี่ ตอนช่วงผมดู Transformer ภาค Bumblebee นะ ผมยังไม่รู้จักหรอก แต่คือตอนนั้นมัน สองพันสิบแปดเนี่ย สองพันยี่สิบสามแล้วตอนนี้ คือผ่านมาตั้งห้าปีแล้วนะ และแบบตอนนั้นผมมอต้นเอง และเพิ่งได้กลับมาดูตอนอายุสิบแปด คือเรียนจบแล้วว่าง่ายโอ้โห เอ้ย กูถามจริงเหอะแบบกลายหน้าตาเป็นไอ้เนิร์ดอะทุกคน แบบมันไม่ใช่วิวแจ็คอะเพราะว่าวิวแจ็คในภาคไมเคิลเบย์ผมก็ไม่ชอบแล้วนะ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ กลายเป็นไอ้ไอ้หุ่นเนิร์ดเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ดูปาก โอ้โห ไม่ใช่เลย อันนี้ขอบ่นเลยนะ ดูภาค Bumblebee กับภาค Rise of the Beasts นะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห นี่คือต้นฉบับนะครับ และไปเปรียบเทียบนะนี่ เปรียบเทียบกับภาค Bay version Bay version เออก็ยังดีกว่า Bay version วะ กูว่า เนี่ยคือต้นฉบับนะครับ วิวแจ็คต้องอย่างนี้เว้ย คือในภาค Bumblebee อ่ะเขาทำทุกอย่างดีมาก เป็นแบบที่ผมชอบ เพราะว่าในภาคที่ผมชอบอะในส่วนตัวของผมนะ ผมชอบแนวอเวนเจอร์แบบ ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่นะผมคือเป็นแบบเหมือนเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับว่าหุ่นตัวหนึ่งอะมันต้องมีเนื้อเรื่องของมันเว้ย ดีไซน์ใช่ถูกต้อง สงครามคือสงครามบนดาวไซเบอร์ตอนไอ้พวกเนี้ย ดาวที่มันอยู่นะ เนี่ย สงครามมันต้องอย่างนี้เว้ยแบบ ยิงกันเจ็บจริงสองฝ่ายมีตายกันบ้างมีกระเด็นโอ้โหระเบิดไม่ไม่จำเป็นต้องระเบิดเยอะคือกูต้องการเนื้อเรื่องบนดาวเนี่ยก่อนที่ว่าจะมาเป็นภาค Rise of the Beasts อีก เพราะว่าเหมือนมาภาคนี้ผมพูดยอมรับเลยนะหนังมันสั้นเกินครับผม สั้นเกินและเหมือนยัดเยียดอะไรมาทำให้มันดูไม่สนุกอีกต่อไปเลย มันมันไม่ใช่ไม่สนุกขนาดนั้นถ้าท่านผู้ชมอะมีลูกหลานอะลูกหลานก็ดูสนุกอยู่แล้วเด็กๆเขาไม่คิดอะไรหรอก ภาคนี้มันเจาะจงเด็กอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมไงผมดูมาตั้งแต่เข้าโรงตั้งแต่ภาคสี่ภาคห้า Bumblebee แล้วมา Rise of the Beasts ผมเข้าโรงทุกภาคเลยครับ เพราะว่าภาคหนึ่งสองสามของไมเคิลเบย์เนี่ยผมยังเด็กเกินไปผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องไงประมาณนั้นยังอยู่ประถมอยู่เลย คือมันทำดีกว่านี้ได้ผมว่าบทอะมันยัดเยียดมันเยอะเกินหุ่นมันเยอะเกินหนังมันสั้นเกินไป กับหุ่นสิบตัว คือไว้ง่ายไลนอกอะไลนอกอะฝั่งแม็กซิมอลนะครับ เนี่ยไอ้แรดอะตัวแรดอะกับชีทอนะครับเป็นชีต้าแปลงร่างมีอยู่ฉากไม่กี่ฉากเองแบบ มันน้อยเกินไปว่ะ คือเหมือนถ้ามึงไม่มีพวกมันอะก็ไม่ผลเกิดผลอะไรอะเอาจริงๆนะ กับแต่แม็กซิมอลนี่สุดยอดเลยนะผมยอมรับว่าแม็กซิมอลนี่โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเท่ไอ้สัสเข้าแบบช่วงหลังเรื่องนี้เข้าขากับออปติมัสมาก คือแบบ spoil นะครับบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนผมเขียนไว้ในนี่อยู่แล้วปกคลิปไม่ก็ในคลิปอยู่แล้วนะ ผมรู้สึกว่า โอ้ยถ้ามีออปติมัสอะเรารู้สึกเข้าถึงออปติมัสมากขึ้นว่ะตอนหลังเรื่องนะแต่ช่วงต้นเรื่องอะต้นเรื่องกลางๆตั้งแต่ต้นเรื่องถึงกลางเรื่องอะผมรู้สึกไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ออปติมัสว่ะ คือไอ้เขาผิดหวังก็ออปติมัสว่ะมันเหมือนคุณปู่แก่ๆไอ้เหี้ยแก่คนนึง เฮ้ยแต่หลังๆมันก็ได้แหละออปติมัสดันมาเรียนรู้กับไอ้พระเอกโนอาเฉยเลยกูไม่เข้าใจเลยว่าออปติมัสเป็นนักรบในตำนานเป็นพราหมณ์อายุหลายล้านปีแล้วโอ้โหแม็กซิมอลยังคิดเหมือนผมเลยไอ้ตัวลิงนะครับคิงกอริลล่าเนี่ยยังบอกเลยว่า ข้าไม่คิดว่าแบบเขาจะเป็นอย่างที่แบบไม่อย่างที่ข้าหวังเขาไม่ใช่อย่างที่ข้าหวังไว้อะ Optimus Primal ตั้งตามชื่อของ Optimus นะครับ เพราะว่า Optimus Primal กับ Optimus ธรรมดาเนี่ย มันอยู่คนละ time time zone ไงแบบเวลาอันเหมือน Optimus Primal จะมาจากไม่อดีตก็อนาคตนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่ะ นั่นแหละครับ แต่ว่า Airazor เนี่ยตัวนกก็ดีดี ตัวนกเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ ตอนตายนี่เศร้ามากเนี่ยโอ้โหมัน ภาคนี้ก็เป็นอีกภาคที่ไม่ค่อยอ่ะผมสำหรับผมว่ามันก็พอดูได้ ดูเอาสนุกอะผมให้ ผมให้รู้สึกว่าภาคหนึ่งสองสามของไมเคิลเบย์อ่ะจะดีกว่าด้วยทุกคน แต่ถ้าดูเอาอะไรความสวยงามนะโอ้ฉากมันก็เท่นะฉากอลังการดีนะผมชอบฉากอลังการมาก ดีไซน์หุ่นก็เท่นะมิลาด เอ่อไพมอลเนี่ยแล้วก็อุ้ยอาร์ซีอ๋ออาร์ซีหุ่นที่กูรักเลย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยสวยจริง เนี่ยใช้ได้ใช้ได้กับเปรียบเทียบกับไมเคิลเบย์นะ อาร์ซีกูมาโดนยิงไอ้เหี้ยกูกูแบบเป็นล้ออ่ะตัวไอ้ครึ่งตัวเป็นล้อไอ้เหี้ยไม่ใช่เลยภาคนี้สู้มันนะแต่ก็มันไม่สุดอยู่ดีแหละเอาจริงๆนะมันไปไม่สุดสักทางเลยครับคือจะเศร้าก็ไม่เศร้าสุดเลยจะสู้ก็สู้ไม่สุดมันมันอยู่ที่ตัวของไอ้นี่ด้วยครับนักแสดงเองอะตัวคนบทรับคนเป็นมนุษย์โนอาห์เนี่ยกับเอเลนาอืมผมรู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรน่าดึงดูดเว้ยเออแล้วมันทำให้แบบเหมือนมนุษย์เด่นมากเลยภาคเนี้ยมันไปเจาะจงกับคนน่ะพวกพระเอกนางเอกอะเฮ้ยก็พูดจริงๆนะมันก็ไม่ค่อยปะคือเป็นแฟน Transformer คือเข้าไปดูในโรงอะทุกคนผมอะไอ้เหี้ยน้ำแบบไม่ได้ดูมาห้าปีอะน้ำตาไหลนะเว้ยคือตอนต้นน่ะน้ำตาไหลแบบโอ๊ยกูจะร้องไห้อะแบบแบบเนี้ยคือโอ้โหไม่เคยอะไรแบบกูดีใจอะกูรอมาห้าปีแล้วอะ Transformer ที่เรารักอะไม่ต้องอย่างนี้ดิวะตลอดห้าปีที่ผ่านมากูเจอ Transformer อะไรมั่งก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยการ์ตูนแบบไม่ได้มีความสนุกสนใจอะไรกูเลยเราก็เราก็พอดูได้อะจะมีดีก็คือภาค War of Cybertron นะครับผมที่มันยังดีนะผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องภาคนี้ดีมากนะผมอยากจริงๆอะถ้าผมว่าดีอะเนี่ยเนี่ยภาคนี้ดีดีดีมากดีมากภาคนี้ดีมากใช้ได้ใช้ได้เนื้อเรื่องคือแบบตัวละครแต่ตัวแบบมีบทบาทเลยทำให้มันรู้สึกแบบโอ้โหเนี่ย Transformer เว้ยไม่ใช่แบบเอาสิบตัวยัดเข้ามาในเรื่องเดียวสองชั่วโมงเป็นไปไม่ได้เราแทบเราแทบนับนับบทพูดได้เลยว่ามันมันไม่มีบทบาทหน้าความน่าสนใจขนาดนั้นน่ะไลนอกชีทอวิวแจ็คอาร์ซีอาร์ซีโอ้โหอุตส่าห์ดีไซน์มาดีกูไม่เห็นถึงความแบบ น่าจดจำของมันเลยอะแบบ ดีไซน์เนี่ยอันนี้ภาค Bumblebee นะครับ ไม่ได้ว่ะดีไซน์ออปติมัสอะ ออปติมัสผมชอบภาคเก่ามากกว่า ไม่แน่อคตินะมันก็ยังดูดีแต่มันก็ทำไมมันทำมาดีแล้วทำไมมัน <laughs> มันดันเป็นอย่างนั้นไม่ได้อะงงว่ะ ไม่ใช่เลยอะ แล้วพูดถึงเรื่องความเศร้านะแบบ ฉากที่สเคิร์ตอะถ้าคุณเห็นในตัวอย่างอะสเคิร์ตแทงบับเบิลบีนะเว้ย แบบเอื้อแทงใช่ไหม
This is not,
เนี่ย
not our war.
สเคิร์ตขึ้นมานะครับไปเอาไอ้นี่กุญแจข้ามอวกาศข้ามจักรวาลเนี่ยเพราะว่า ภาคนี้ตัวร้ายคือยูนิคอร์นเนี่ยจะไม่ให้มาโลกใช่ไหม เราก็ต้องไปชิงกุญแจเว้ยพวกแม็กซิมอลตอนต้นเรื่องก็หนีมาอยู่กบดานที่โลกเออ กุญแจแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งมันจะมาเอากุญแจครึ่งแรกประมาณนั้น แบบตอนนั้นพวกพระเอกกับ พวกมิลาดออโตบอทเนี่ยรู้จักกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ไว้ใจกันนะ นั่นแหละ พระเอกก็คือจะทำลายกุญแจออติมัสก็ต้องการกลับบ้านเพราะว่ารู้สึกผิดเงี้ยที่แบบพาเพื่อนพ้องมาติดอยู่ที่ดาวดวงนี้ดาวโลกอ่ะแทนที่จะกลับไปช่วยรบในสงครามไหมอืม เนี่ยอย่างฉากเนี้ยทุกคน ฉากที่บับเบิลบีโดนแทงเนี่ยมัน ออปติมัสอะโดนเหยียบไอ้แบทเทิลแท็บเนี่ยตัวเนี้ยส้มอะ โดนเหยียบอยู่ที่พื้นคือผมพูดจริงๆนะตัวร้ายภาคนี้น่าดึงดูดจริงแบบน่าดึงดูดมาก น่าดึงดูดกว่าเมกาทอนนะเอาไว้ง่ายๆดีกว่าภาคเบเวอร์ชันอีกไอ้เหี้ยคือ จากตัวที่แบบกูไม่รู้จักเว้ยผมยังไม่เคยรู้จักสเคิร์ตเลยนะเว้ย เออเพราะผมไม่ใช่แฟน comic ไงผมดู Transformer ภาคแรกไงครั้งแรก แล้วผมก็นั่งดูมันบางอย่างอะ ผมเป็นเด็กแบบ เกิดปีสองพันนะผมไม่ได้เกิดเก้าสิบนะพวกเนี้ย พวก Optimus Primal ผมก็เพิ่งมารู้จักจากภาคนี้เนี่ยผมไม่ได้ดูแบบไลท์ไอเนี่ยภาค Beast War มาก่อนนะ ก็ถือว่าชอบเลยนะ ถือว่ามันให้บท Maximal มาดีนะแต่ว่ามันเยอะเกินไปเหมือนที่ผมพูดอะมันยัดเยียดอะ หนังสองชั่วโมงมันไม่ทันด้วย ถ้าเกิด มันควรมีหุ่นแค่ประมาณห้าตัวพอที่เราคาดหวังไว้คือมันคือ reboot เนี่ยจักรวาลใหม่ ทำให้แบบว่า โอ้กูกูไปเอาไปเปรียบเทียบกับภาคหนึ่งของไมเคิลเบย์อะ รู้สึกว่า มันไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้นฉากเปิดตัวของ Transformer แบบ มันไม่ได้ดีขนาดนั้นว่ะ ตอนเศร้าก็เศร้าไม่สุดเลยทุกคนแบบบับเบิลบีโดนแทงสเคิร์ตยิงนะเว้ยเนี่ย เนี่ยทุกคนดูนะอู้ยิง เออ คือมันจับได้เลยเว้ยตอนช่วงช่วงต้นเรื่องอ่ะอันนี้คือ spoil นะครับอันนี้มัน spoil อยู่แล้ว <laughs> ต้นเรื่องอ่ะ F F Link มั้ง F F Line อะไรเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนผู้นำเกาะของ Maximal อ่ะก่อนหน้า ก่อนหน้าไอ้ออปติมัสคิงคองนั่นแหละออปติมัสแม็กซิมอลอ่ะเออออปติมัสไพมอลเออออปติมัสไพมอลเออโอ้โหเฮียกูงงไปหมดแล้ว โดนแทงเว้ยปกป้องเพื่อนๆให้รีบหนีเอากุญแจสะพานเนี่ยหนีไป โดนแทงเหมือนบับเบิลบีเลยแล้วก็โดนยิงแล้วเว้ย ตาย แบบ ตายอ่ะ กูไม่เข้าใจว่าบับเบิลบีโดนยิงตอนต้นเรื่องบับเบิลบีดันกลับมามีแบบฟื้นมาช่วยพวก ออปติมัสเปลี่ยนสถานการณ์เนี่ยที่จะแพ้ในสงครามตอนสุดท้ายอ่ะ คือมันมันไม่เข้าใจว่าเพราะเพราะอะไรอ่ะและฉากตายบับเบิลบีนี่คือกูไม่เข้าใจเลยว่า มึงทำเศร้ากว่านี้ไม่ได้เหรอวะ เนี่ยฉากนี้เลยทุกคน เนี่ย คือพวกเนี่ย Battle Trap สเคิร์ตยืนอยู่นี่ออปติมัสนั่งอยู่นะออปติมัสยืนยืนเออออปติมัสยืนนี่นี่ออปติมัสเอ้ยออปติมัสนอน คือเพิ่งหนีไปได้แบบตกใจเพราะว่าบีตายเว้ย บีตายทำไมบีเป็นไรอะไรประมาณนั้นคือแพ้แพ้ราบคาบเลย ไอ้เหี้ยตัวร้ายแม่งยังเก่งเลย โอ้โห แบบ แอร์เลเซอร์เนี่ยคือตัวนกนะครับมันยิงปิดทางไว้คือผมงงว่าสเคิร์ตอะตัวร้ายสามตัวเฮ้ยมึงเก่งมากเลยนะเว้ย มึงฆ่าบับเบิลบีไปได้คนหนึ่งอะ มึงออติมัสสู้มึงไม่ได้เลยอะไม่ไม่แบบส่งผลอะไรอะ ทำไมมึงไม่ฆ่ามันวะหรือเพราะมันได้กุญมันได้กุญแจแล้วด้วยมั้งอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่มันมีโอกาสฆ่าบับเบิลบีนี่แค่มันไม่ได้โดนยิงนะ มันโดนเหมือนเอาเครื่องยิงเอเนจอนอะพลังงานในตัวทำให้แบบสลบแบบไม่ได้สลบแบบเหมือนตายไปอะ เหมือนร่างไร้วิญญาณอะแล้วสุดท้ายก็กลับมาฟื้นเพราะเอเนจอนนะครับ โอ้ก็คือแบบ ออปติมัสแบบยืนขึ้นมา มันไม่เศร้าสุดอะ คือถ้าคนดูหนังสงครามมาทุกคนจะเข้าใจนะ เอ้ยเฮียจบศึกแล้วเว้ยเพื่อนกูตาย เราต้องไปกอดแบบไม่นะเป็นไรแบบไม่ก็อุ้มขึ้นมาแต่ว่าออปติมัสอะเขาคือผู้นำเว้ย เหมือนพี่ใหญ่สุดของในกลุ่มอะ แบบอุ้มเหมือนภาค แบบ อุ้มก็ได้แบบ บีอะไรแบบเนี้ยไอ้เหี้ยยืนมองบีไม่นะแล้วก็ก้มหน้ากูไม่กูไม่เข้าใจว่ามันจะยืนมองทำไมวะไอ้เหี้ยแล้วก็ตัดฉากไปวางบับเบิลบีไว้กับพื้นไอ้เหี้ยมึงไม่ บับเบิลบีตายมึงไม่ แบบความเศร้ามึงไม่แบบตู้มไอ้เหี้ยระเบิดออกมาวะทำไมกูไม่เป็นอย่างนั้นวะ อิน Transformer นะเว้ยแบบ วางบับเบิลบีไว้กับพื้นมาพูดเรื่องว่าแผนต่อไปจะเป็นยังไงก็รู้สึกเศร้าแหละออปติมัสก็รู้สึกโกรธเนี่ย แต่แบบ เฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะ ไอ้ตรงเนี้ย เออประมาณนั้นแหละครับมันก็แบบมันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่ได้กดแบบจุดให้เรา เศร้าอะไรขนาดนั้นนะเออ แต่สุดท้ายมันก็ฟื้นแหละไม่มีอะไรหรอก <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็สุดสุดท้ายก็สู้กันออปติมัสนี่สู้มันมากเข้าขากับไอ้แม็กซิมอลอ่ะไอ้ไพมอลอ่ะไพมอลดีมากไพมอลเนี่ย โอ้ยผมชอบไพมอลมากเลยแบบ โอ้ยมึงสู้กับคู่ออปติมัสได้ได้แบบโอ้โหเนี่ยแหละ สนุกดีวะ สนุกตอนที่มันแบบ ฆ่า Battle Trap ไงมันมีฉากหนึ่งฆ่า Battle Trap อ่ะไอตัวเหลืองอ่ะ ไอลูกน้องของยูนิคอร์นอีกคนหนึ่งอ่ะ <laughs> เอาไอ้ยาเอามาทุบหัวเลย มันก็บอกออปติมัสก็พูด ตัวนี้ข้าจองแล้วนะอะไรประมาณนั้นเออ มันรู้สึกแบบไอ้เชี่ยมันเป็นอะไรที่ตลกหน่อยหนึ่งอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นออปติมัสแบบพูดเล่นแบบกวนๆอย่างนั้นเนี่ยเออ ภาคไมเคิลเบย์ไม่เคยเจอนะเข้มขรึงตลอดเลยอันนี้ยังแบบมีฮาอะไรตลกตลกมั่งอ่ะผมชอบว่ะอันเนี้ย แต่สำหรับตรงอื่นก็แบบอย่างพระเอกอ่ะพระเอกอันนี้อันนี้ขอพูดเลยไอโนอาเนี่ย ได้นี่ของมิลาไป ได้แค่ตรงมือนะช่วงแรกอ่ะช่วงกลางเรื่องอ่ะ ช่วงหลังนี่ไอ้เชี่ยได้เป็นเกาะมาช่วยสู้กับวอลบี เพื่อมาปิดประตูมิติ เอเลนาก็ปิดอยู่ไอ้ผู้หญิงอ่ะ คือมันกลายเป็นไอรอนแมนนะมิลาดคือตายนะครับไม่คือคือ โดนยิงกันไปสัญญากับไอ้ คิสไง น้องชายของไอ้โนอานะครับพระเอกนั่นแหละว่าฉันจะไม่ทำพี่ชายนายตายหรอกแบบฉันจะปกป้องเขา แบบ มากันตัวเลย จะโดนสเคิร์ตยิงนะครับ โอ้โหมิลาดก็โดนยิงขาขาดแขนขาดแบบตัวแบบทะลุแล้วเชี่ยไม่ตายเว้ยไอ้เหี้ย มันไม่ตายมันบอกแล้วมันก็ จุ๊บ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 รวมร่างกับ โนอา กลายเป็นชุดเกราะเนี่ยถามจริง ดูดิ เออ คือ ไม่ควรมีเลย มันกลายเป็น อะไรวะมันเวอร์ไปวะตรงเนี้ย ผมเป็นคนที่ชอบแบบว่าสำหรับส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ หนักความหนังมันแบบส่วนตัวผมอะ มันไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่มันคือหนังที่เกี่ยวกับสงครามไง สู้กัน ต่อสู้เว้ย สงครามแบบอย่างภาค Bumblebee เนี่ยเนี่ย opening เนี่ยเปิดภาพตอนเปิดเนี่ย ดูดิ ยิงสู้กันนะ เนี่ยเจอแบบสงครามโอ้โหทุกคนแบบ มีโดนยิงล้มกระเด็นระเนระนาดเลยผมเลยชอบภาพ Bumblebee มากเลยนี่ ตอนต้นก็กินใจผมไปเยอะแล้วเป็นศึกที่แค่นิดสามนาทีแต่ว่าผมรู้สึกไอ้เหี้ยมันมันสวยมันเท่อะ มันดูรู้เรื่องเข้าใจกว่าภาคไมเคิลเบย์ด้วยซ้ำไป ภาค Bumblebee นี่ดีมากนะแต่คนส่วนใหญ่จะอคติเพราะมันห่างจากภาค The Last Knight ภาคที่เหี้ยชิบหายเลยว่ะว่าง่ายๆ ภาคห้าของ Michael Bay อ่ะไอ้เหี้ยนั้นกระจอกจริง คนมันก็เลยไปคิดว่าแบบโอ้กูไม่ดู Bumblebee แล้ว Transformer แม่งกระจอกว่ะกูเปลืองตังค์อะไรประมาณนั้นเออคนเลยไม่ดูกันนะ แต่สุดท้ายที่ไหนได้เพราะ Bumblebee แม่งดีจริง เหมือนหนังแยกเดี่ยว Iron Man Thor อะไรพวกเนี้ย มาทำเป็นแบบ เจาะให้แบบเรารู้สึกตัวละครตัวนั้นเว้ย คือผมอยากได้แบบเนี้ยแบบ ออปติมัสมีภาคแยก แล้วค่อยแบบ แบบมีตัวละครเสริมนิดๆหน่อยๆอ่ะผมอยากได้แค่เนี้ยตัวร้ายแบบสองสามตัว กับ กูว่าภาค Bumblebee เนี่ยแบบโอ้โหปูทางมาดีแล้วไอ้ห่า ภาค Rise of the Beast กูสิ้นหวังมากเลยแบบไม่สนุกเลยว่ะ มันยังดูเอาสนุกได้แต่ว่ามันไม่สุดสักทางเลยครับ ขนาดแอร์เลเซอร์ตายนี่แบบ มันก็ไม่ได้ดีมันมันมันกลางๆอ่ะ ออกไปดูได้อ่ะ มัน สำหรับเด็กนะครับมันเจาะจงกูเอ้ยเจาะจงกลุ่มตลาดของเด็กถึงวัยรุ่นเนี่ยประมาณนั้น ดูได้พอสนุกเพื่อนพ้องอะไรพวกนี้ ออปติมัสก็แบบ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูได้เรียนรู้มาตั้งนานออปติมัสแบบ เพิ่งมาเรียนรู้อายุออปติมัสอายุเก้าล้านปี มาเรียนรู้จากไอโนอาไอเด็กหนุ่มคนนึงแบบเราควรแบบร่วมมือกันแล้วออปติมัสก็แบบใช่ข้ามัวไปแบบ คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องกลับบ้าน เราต้องจัดการกับความมืดนี้ยูนิคอร์นประมาณนั้น โอ้ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเออหนังแบบอนิเมะไอ้เหี้ยนี่กู Transformer ด้วยไอ้เหี้ย โอ้โห กลายเป็นการ์ตูนเด็กไปเลยเฉยเลย นั่นแหละครับภาคนี้สำหรับผมก็ ดูเอามันได้ fan service ก็ ชอบดีไซน์อ่ะผมชอบดีไซน์ฉาก ดีไซน์หุ่น แล้วก็นิสัยของตัวละครที่มันแบบเป็นตัวของมันเองอ่ะเข้าไปอ่ะแต่สำหรับบางตัวมันยังบทบาทแบบไอ้เหี้ยบทบาทมันไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่บทบาทของมันน่ะมัน มันโดนดึงเกินไปมันมันโดนยัดเยียดอ่ะ เออ และอย่างยัดเยียดที่สุดนะท้ายเรื่องอ่ะ จี ไอ. Joe เว้ย จี ไอ. Joe คือ ไอ้นี่ไง กูเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารนะครับนี่ จี ไอ. Joe มันเคย collab กับ Transformer นะครับเพราะว่ามันอยู่ค่ายของเล่นเดียวกัน Transformer เคยเป็นของเล่นมาก่อนเนี่ยเราค่อยมาทำเป็น หนังการ์ตูนอะไรที่ทุกคนดูนะ อยู่จักรวาลเดียวกันนะอะคิดดู เหี้ยหนัง จี ไอ. Joe คือหนังเกี่ยวกับ พวกทหารนะหน่วยรบอะไรพวกนี้ ผมก็เคยดูนะแต่ว่าผมลืมไปหมดแล้วผมดูตั้งแต่เด็กอะ นั่นแหละหนังมันก็ไม่ได้ดีเหมือนกันนะ <laughs> มันยัดเยียดเกินไปอ่ะพระเอกไปแบบไปเจอแบบเข้าองค์กรนั้น น้องตัวเองก็แบบอยู่สบายบ้านครอบครัวอยู่สบาย นั่นแหละครับ หนังยัดเยียดเกินไป ยัดเยียดเกินไปไปไม่สุดสักทางสั้นเกินไป นั่นคือข้อเสียนะข้อดีก็คือ เหมือนที่ผมพูดไปฉากสวยหุ่นดีไซน์เท่ดีหุ่นมีความเป็นเอกลักษณ์บางอย่างในตัวแบบเจาะจงไงนั่นแหละ ก็ต้องดูภาคต่อไปนะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะภาคนี้ก็รู้สึกแบบ เป็นการปูปูทางหน่อยหนึ่งอ่ะมันอาจจะแบบ ดันเข้าดันแบบ เออภาคต่อไปอาจจะแบบ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้นะผมก็มโนไปงั้นแหละผมก็หวังอ่ะ ก็ขอให้ภาคนี้มันก็ได้ได้เขาเรียกว่านะประสบความสำเร็จหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะเราแค่อยากดูเว้ย แต่ถ้าเกิดจะให้มันดีอ่ะที่ผมพูดไปอ่ะ ควรแบบ นึก นึก ไอ้ <laughs> เหี้ยมึงนึกบ้างนะไอ้สัตว์ทาวิสไนท์อ่ะยังทำดีกว่ามึงอ่ะ ภาคเบอร์เบอร์บีนี่ดีมากเลยนะครับพูดจริงๆ โอ้คือ ภาคนี้ก็ใช้ได้ ดูเอามันนะไว้ง่ายเด็กๆดูได้นะครับดูดิคุณดูอย่างภาคเนี่ย ภาคเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอ้แสบตา ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคือนักรีวิวให้แค่ห้าสิบหกอ่ะมันเท่ากับ Transformer ภาคหนึ่งเลยนะเว้ย คนดูเราชอบตั้ง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคือคนดูเขาชอบอะไรมันๆไง คือสำหรับผมผมก็ออกไปแนวทางไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ผมคาดหวังกันไปเยอะแล้วคุณมาดูภาค Bumblebee เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิดโด นักรีวิวชอบเป็นหนังที่ดีมาก ตัวละครแบบเด่นมีเอกลักษณ์ คนดูอาจจะไม่ชอบไงคนดูส่วนใหญ่เขาก็คิดว่าแบบ โอ้ยกูมาดูหุ่นสู้กันไปกูทำไมกูต้องมาดูเนื้อเรื่องแบบไอหุ่นบับเบิลบีตัวเดียวเนี่ย ประมาณนั้นอืม ก็ถ้าจะทำเอ่อ part ไอเนี่ย ภาคต่อๆไปนะก็อยากให้แบบ เอ่อลดอะไรบางอย่างและเพิ่มอะไรบางอย่างที่มันควรจะเพิ่ม ประมาณนั้นนะครับ เอ้ย อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะมิลานเนี่ย หลังจาก จี ไอ Joe นะพระเอกรู้จัก จี ไอ Joe พระเอกก็สร้างแบบรถให้มิลานใหม่แปลงร่างกลับมาอีกคือสุดท้ายแล้วแอร์เลเซอร์ตายคนเดียวอะไอไอนกอะ กูกลายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เฉยเลย นึกจะชุบก็ชุบชีวิตได้อะเออ มันมันก็แบบทำให้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะจริงๆอะ ผมจะให้คะแนนภาคเนี้ย ห้าจุดห้า เด้ อ่า ห้าจุดห้า นะแต่จริงๆอะ ผมว่าผมมาคิดทบทวนอีกอย่างนึงบางอย่างมันก็ดีแล้วดูเอามัน ผมก็ให้ไปสัก เจ็ดละกัน หรือ หกจุดห้า ดิ อ่ะ เจ็ด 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 อ่า ได้เจ็ดนะครับผม <laughs> เฮ้ย ก็อยากให้ภาคหน้ามันมีอะไรที่น่าดึงดูดกว่านี้นะ แบบให้เขาเข้าใจบ้างอะว่าเราต้องการอะไรนะ สิ่งที่เราต้องการนะ การดีไซน์ตัวละครเนื้อเรื่องอะให้มันเข้าใจอะ มันยังไม่ชัดเจนพอ มันสั้นเกินไปหนังภาคนี้ อืม สั้นเกินไปโถก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดไม่ถูกใจอะไรนะ ก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะ เพราะว่าผมเป็นความรู้สึกของผมเองไง ผมก็เป็นแฟนตัวยง Transformer คนหนึ่งเลยนะ คือว่าง่ายๆอ่ะ ดูคนเดียวทั้งบ้านนะ <laughs> เหี้ยดูกับแฟนนะอะ ไว้ง่าย เรายังดึงแฟนไปดูอะ เพราะเราแบบอยากดูอ่ะ เออ คือดูยังร้องไห้อะตอนต้นน่ะ แบบมันแบบโอ้ดีใจว่ะความปลื้มปิ่มที่ไหนได้กูดูไปผิดหวังเว้ย โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะ ก็ถ้าหนัง Transformer มาอีกผมก็จะมาดูเนี่ย แล้วก็เอ้ยจะไปดู แล้วก็มารีวิวนะ เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายจ้า แปลงร่าง ปัญญาอ่อน <laughs>